สวัสดีครับ Doc Ken นะครับ วันนี้พบกันนะฮะ วันศุกร์เรามาพบกันแบบสั้นๆนะครับ มาแบบสาระหน่อยวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะขอฝากถุงเท้านะครับ แบรนด์ไทยนะฮะ xzelix นะฮะมีน้องๆเขาส่งมานะครับ ขอบคุณนะครับ ก็มีแบบ no show นะฮะ แล้วก็แบบเอ่อเป็นเป็นเอ่อ เลยส้นเลยข้อเท้ามาหน่อยนะฮะ ก็เป็น ถุงเท้า performance นะครับ ทุกชนิดกีฬาประเภทเลยนะฮะนะครับ ฟุตบอลวิ่ง บาสเกตบอล วอลเลย์บอลสเก็ตบอร์ดนะฮะ แบดมินตันนะฮะ รักบี้ มีข้อดียังไงนะครับ ก็คือ light grip เข้าเนี่ยนะครับเขาจะมี เอ่อเจลเอ่อเหมือนกับซิลิโคนนะฮะ ป้องกันนะฮะที่ฝ่าเท้าเนี่ยไม่ให้มันลื่นนะครับ การเปลี่ยน ตำแหน่งเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางเวลาวิ่งอย่างเงี้ยฟุตบอลอย่างเงี้ยนะฮะล็อกแล้วเปลี่ยนทิศทางเนี่ยนะครับ กระชับดีมากนะครับ แล้วเป็นถุงเท้า compression นะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มระบบไหลเวียนให้กับเลือดและเพิ่มการฟื้นฟูให้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่าซื้อได้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ Grand Opening นะฮะลองไปดูได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ xzelix นะครับถุงเท้า แบรนด์ไทย ไทยสนับสนุนไทยครับนะฮะ วันนี้นะครับขอพูดเรื่อง อากาศร้อนเนี่ยนะครับ เป็นปกตินะฮะนะครับที่จะ วิ่งช้าลง performance อาจจะไม่ไม่ดีเท่าเดิม เหงื่อไหล มากกว่าเดิม เพลียมากกว่าเดิมนะฮะ หงุดหงิดนะฮะ และ คำถามที่จะถามตัวเองว่า เฮ้ยวิ่งตอนนี้เนี่ยแล้ว มันจะไปทำให้เราฟิตเพื่อที่จะไปทำ P พี บี พี อาร์ ได้เหรอ มัน มันแย่นะช่วงนี้ เอาเป็นว่า ผมก็ไป รวบรวมข้อมูลมานะครับ Runners World นะฮะของ Sage Canaday Seth Diemer นักวิ่งมาคัสเพื่อนผมที่อังกฤษนะฮะที่เขาวิ่งตอนนี้ก็เป็น ultra นะครับ แล้วก็ มีสาย ultra เนี่ยที่ไปวิ่ง ทะเลทรายเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าเขาเขา train ยังไงนะครับ ก็ รวบรวมมานะครับ เวลาอากาศร้อนนะครับ เวลา ความชื้นความอบอ้าวเนี่ยมันสูงมากเนี่ยมันเป็นปกตินะครับที่ เรา อาจจะวิ่งช้าลงกว่าเดิม นะฮะเราอาจจะเฮ้ยทำไมวันนี้มันช้าลง แล้วมีมีนะครับช่วงนี้ก็มีน้องๆพี่ๆนะครับเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยที่ วิ่งเสร็จปุ๊บเอานาฬิกามาโชว์เลยเฮ้ยพี่ heart rate ขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบ heart rate ขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโหผมวิ่งแค่นี้เองนะ อย่าลืมนะครับ อากาศร้อน นะฮะ หกโมงเช้าเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าผมวิ่งเนี่ยนะฮะ ตีสี่ ออกจากบ้านเนี่ยนะฮะ อุณหภูมิเนี่ย ยี่สิบเก้า องศาแล้วครับนะฮะ ความชื้นเนี่ยไม่รู้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปกติครับที่จะวิ่งช้าลง แต่ด้วย ใจเรานะฮะ ด้วย ด้วย ความ สามารถของเราเนี่ยพยายามเข็นตัวเองนะฮะ ลากเพจไป มันก็เลยทำให้เนี่ยแหละครับ heart rate เรื่อง เรื่องของ performance เนี่ยมัน ไม่ดีเท่ากับก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก่อนที่จะอากาศร้อนอ้าวนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงพีคเลยนะฮะ ก็เป็นปกตินะครับ ที่จะ ทำให้เรา perform ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวิ่งช้าลงหน่อยก็ได้ครับนะฮะ วิ่งช้าลงนะฮะ ไม่เสียหายนะครับ เป็นปกติครับที่จะรู้สึกว่า โหทำไมอะไรมันก็ยากไปหมดเลยตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะกีฬาประเภทไหนทำไมมันมันเหนื่อย ใช่ครับ เพราะว่า สภาพอากาศนะฮะ ขนาดยืนอยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะ อากาศที่ร้อนอ้าวเนี่ยนะครับ หายใจระบบการหายใจเรายังหายใจมากกว่าปกติเลยนะฮะ เพราะว่าร่างกายต้องการระบายความร้อน ต้อง ต้องการ ออกซิเจน ต้องการอากาศเพื่อที่จะไป เอ่อ นะฮะ ระบายความร้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็เนื่องจากอากาศร้อน อวัยวะต่างๆมันทำงานมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ร่างกายคูลดาวน์นะครับ ให้ปรับสภาพนะฮะ เอิ่ม ต้องนิดนึงนะฮะ อาจจะได้ยินเสียง นะครับ ตอนนี้ผมมีสมาชิกเข้ามา เอ่อ ตัวใหญ่นี่เข้ามาด้วยนะครับ เพราะอากาศร้อนมากเลยต้องเอาเข้ามานะฮะ พัดลม สามสี่ ตัวในตอนนี้นะครับ เสียงกรนก็เป็นปกติครับ คุณมาริโอนะฮะ นะครับ ของแท้ต้องมีเสียงมาริโอนะฮะ เอิ่ม เป็นปกติด้วยนะครับ ที่เราจะเสียเหงื่อมากกว่าเดิม นะครับ ผมเนี่ยออกไปวิ่งเนี่ยตีสี่ตีห้านี่เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อแล้ว เสื้อนี่อย่างน้อยๆนี่ สองสาม ตัวนะครับ เอิ่ม แล้วก็อย่าลืมนะฮะ วัสลีนด้วยนะฮะ นะครับ เพราะมีพี่คนหนึ่งนี่ทั้งข้างบนทั้งล่างเลยครับ เลือดซิบๆเลยนะฮะ โอ้ ทรมานนะครับ เจ็บแทนเลย ก็ ต้อง เอ่อ เผื่อไว้นะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับ ก็คือน้ำนะครับ การ ดื่มน้ำนะครับ ก่อนออกกำลัง ระหว่างออกกำลัง และ หลังออกกำลังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกลือแร่ด้วยนะฮะ เราก็ต้องเติมหน่อยนะครับ พกไปด้วยก็ดีเหมือนกัน ผมก็พกแบบเจเล่ธรรมดาเนี่ยนะครับ นะฮะ นะครับ เอ่อ อย่างน้อยๆมีน้ำตาลมีเกลือแร่ไว้นะฮะ ต้องรักษาสมดุลนะครับของร่างกายนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย heat stroke ได้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ก็มี สุภาพสตรีท่านหนึ่งด้วยนะครับ ในกลุ่มเนี่ยนะครับ ตะคริวมาเลยสองข้างเลยนะครับ ก็ อยากจะ perform อยากจะทำให้ดีเท่าเดิมแต่เธอลืมไปว่าอากาศมันร้อน แล้วก็ไปวิ่งตาม pace คนอื่นเขามันไม่ใช่นะครับไม่ได้เลยช่วงนี้อันตราย ไปตาม pace เราไปตาม แบบฉบับของเราเนี่ยนะครับดีที่สุดนะครับได้เท่าไหนเท่านั้นนะครับ เป็นปกติครับที่จะ รู้สึกหงุดหงิด แน่นอนครับ อากาศร้อน แสงแดดเผานะฮะความอบอ้าว รวมกันแล้วเนี่ย เท่ากับ เครียด ร่างกายเครียดจิตใจเครียดเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ดังใจทำไมมันไปไม่ได้เท่านี้แต่ก่อนเคยวิ่งได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วก็พยายามเข็นเข็นเข็นจนกระทั่งบางทีบางคนเนี่ยน็อกเลยก็มีน็อกนี่ไม่ได้หมายความว่าน็อกไปเลยคือหมายความว่าช็อตไปอ่ะนะครับพอวันรุ่งขึ้น เอ่อแทนที่จะฟื้นฟูได้เร็วกลับกลายเป็นสองวันสามวันกว่าจะฟื้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับมันก็หงุดหงิดเป็นธรรมดานะครับที่จะ ออกไปแล้ว perform เพราะฉะนั้น เรา perform ไม่ได้ สม่ำเสมอเหมือนกับพวกโปรเขาหรอกนะฮะเราอย่าลืมเราออกไปเพื่อออกกำลังกายนะครับ ทำได้ คือแค่ออกไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดอย่าไปหงุดหงิดนะฮะแต่เซชแคนเดกล่าวไว้นะครับใครที่ไม่หงุดหงิดคือความหงุดหงิดในอากาศที่มันไม่ว่าจะหนาวเย็นหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันต้องมีคือถ้ามันต้องมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคือถ้าไม่มีเนี่ยนะครับใครที่ไม่มีความหงุดหงิดแล้วออกไปเนี่ยแล้วอากาศที่แบบไม่ไม่ เป็นดั่งใจเนี่ยนะครับ อันนี้คือเทพแล้วนะครับสามารถที่จะบล็อกพวกนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นปกติครับที่เราจะหงุดหงิด แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าสภาพอากาศมันเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับเช่นวันจริงเหมือนกันผมก็บอกน้องๆนะฮะล่าสุดเนี่ย สิบ เค เนี่ยผมก็บอกไปผมไม่ใช่ expert อะไรแต่ว่า ด้วยประสบการณ์ที่เล่นกีฬามาเนี่ยนะครับหลายๆประเภทเนี่ย โค้ชก็ถ่ายทอดมานะครับ วันนี้มันไม่มันไม่เป็นดั่งใจนะนะครับแล้วก็มีปัจจัยเนี่ยปัจจัยที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ กับควบคุมไม่ได้สภาพอากาศเราควบคุมไม่ได้นะครับแต่จิตใจเราควบคุมได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอ่อเขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียก go with the flow ก็คือตามน้ำไปอะนะครับตามน้ำไปวันนี้มันไปมันเป็นอย่างเงี้ยก็ก็ต้องอยู่กับมันไปเราอย่าไปเข็นเข็นไปมันก็มีแต่จะพังนะครับเพราะฉะนั้นเป็นปกติครับที่จะหงุดหงิดนะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับ ทีนี้ คำถามที่เราจะถามตัวเองบ่อยๆก็คือ วิ่งตอนนี้เนี่ยนะ แล้ว เราทำได้แค่นี้มันจะไปทำ พี บง พี บี อะไร ได้ยังไงเนี่ยนะครับแน่นอนช่วงนี้สะสมเวลใจเย็นๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสะสมเวล วิ่งช้าๆค่อยๆเคาะไปเน้น endurance เดี๋ยวความเร็วมันมาแน่นอน endurance นะฮะเนี่ยช่วงนี้เรา save ตัวเองค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ รักษา รักษาคงที่นะฮะของของความฟิตของเรานะฮะ ยังไงยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าฤดูกาลที่ รายการแข่งเยอะๆเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยบอกได้เลยครับ นะฮะ อันนี้แหละโค้ชหลายคนก็พูดไว้นะครับเจฟกาลเวย์ก็บอกนะฮะว่า ซ้อมช่วงซัมเมอร์เนี่ยคือเราก็ซ้อมไปเพื่อที่จะ maintain ความฟิต แล้วพอใกล้พอหมดใกล้ซัมเมอร์ ช่วง fall เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเตรียมละอันนี้คือเราก็ นะฮะเริ่มที่จะจูน ให้เข้ากับ pace ของระยะที่เราแข่งเนี่ยนะฮะ มันมาเอง มันมาเองตอนนี้คือเราสะสมเวล เพราะฉะนั้นนะครับอากาศร้อนเป็นปกตินะครับที่เราจะวิ่งช้า นะฮะนะครับแล้วก็ควรจะวิ่งช้าไว้นะครับ อากาศมันร้อนนะฮะเพราะฉะนั้น ร่างกายมัน จะไปเข็นมัน ให้ไปเหมือนเดิมตลอดไม่ได้นะครับ เป็นปกตินะครับที่เราจะมีความรู้สึกว่ามันทำไมมันยากจังนะฮะ อากาศร้อนนะฮะ เหงื่อ เสียเหงื่อมาก นะครับเติมน้ำอย่าลืมเติมน้ำเติมเกลือแร่นะครับรักษาสมดุลของร่างกายไว้ให้ดีๆอย่าช็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่งอากาศบ้านเราที่ร้อนมากๆระวัง heat stroke นะครับแล้วก็ตะคริวนะครับพี่เสือคนวิ่งยาวก่อนที่จะเสียเนี่ยนะครับเตือนน้องๆเสมอเลยเฮ้ยเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ น้ำช่วยระบบไหลเวียนไม่ให้เป็นตะคริวนะครับพี่เสือ ฝากไว้เป็นคำพูดที่ผม จำมาถึงทุกวันนี้นะครับพี่เสือ นะครับ และเป็นปกตินะครับที่เราจะ รู้สึกหงุดหงิด อยู่กับมันครับ ทุกคนนะฮะสภาพอากาศเป็นอย่างนี้ทำไงได้นะครับแต่ถ้าเรา เรียกว่าอะไรเราเรารักในกีฬานี้แล้วนะฮะกีฬาอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างนี้วิ่งนะฮะในช่องนี้เนี่ยวิ่งเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมัน นะครับสนุกกับมันไปนะครับ ดึงเพจช้าลงมานิดนึง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองและถึงเวลา รายการมา เดี๋ยวมันมาเองครับเพราะว่าเราสะสมเวลมาแล้วช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงสะสมเวล นะครับ ก็วันนี้นะฮะอากาศร้อนนะครับมีน้องๆเนี่ยถือนาฬิกามาหลายคนเลยเนี่ยผมก็โอ้นะฮะอ้าวนะฮะ ช้าลงนิดนึงอากาศร้อนครับ แล้วไว้พบกัน ในสนามช่วงปลายปีบอกได้เลย มี พี อาร์ มี พี บี แน่นอนถ้าช่วงนี้เรา ฟิตดีๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ xzelix นะครับน้องๆนะฮะที่ส่งถุงเท้ามาให้นะครับถุงเท้า performance นะครับ ก็ ลงลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับนะฮะถุงเท้า กีฬา วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะไว้พบกันใหม่ฟล็อกหน้านะครับ สวัสดีครับ